คำถามที่แบบว่าอยากสวยเหมือนอั้มพัชราภาต้องทำยังไง วันนี้ยังมีคำตอบให้อยู่ไหมอู้ดูเธอหายใจ
ทำอะไรอ่ะแค่พูดก็กระดากปากกันเนาะ
เออ
อย่าให้พูดเลย
จริงๆมีคนมาถามเยอะเรามีคำตอบยังไงให้เขาไหม
อ้ำไม่ได้มีการดูแลตัวเองอะไรมากเป็นพิเศษนอกจาก ทาครีมตั้งแต่ตอนมัธยม
โอ้โห ไม่ทันแล้ว
ก็
ไม่ทันแล้ว
ไม่
ไม่ทันแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เริ่มช้าก็มันก็ช้าๆแต่มันก็ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะคะอ้ำเริ่มเร็ว
อ่าแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยค่อยได้ยินคือพี่อ้ำไม่ค่อยพบแพทย์ที่ต้องแบบว่า
แค่อะไรอ่ะ
โทษทีนะเหมือนศัลยกรรมต้องนี้ไม่จำเป็นเลยสำหรับเนี้ย
อ้ำอ้ำขอเทียบไปตอนเด็กๆอ้ำอ่ะอ้ำว่าเราอายุเท่านี้มันเราไม่เปลี่ยนเพราะเด็กๆอ้ำไม่ได้ฉีดเลยเลยจนกว่าสามสิบแปดขึ้นไปสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยมันเริ่มทำเครื่องขึ้นมาเครื่องนู่นเครื่องนี้เริ่มฉีดนู่นฉีดนี่
อ่า
ใช่ค่ะแต่ตอนเด็กอ้ำไม่ไม่ได้นั่นเลยเพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืม
อะไรมากบางคนเขาเริ่มทำตั้งแต่เด็กยังเด็กสมัยนี้ชอบทำอะไรตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
อ้ำไม่รู้ว่าตอนอายุสี่สิบกว่าเขาจะหน้าตายังเป็นเป็นเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่าแต่เราดีใจไหมเวลาคนเจอเราชอบบอกว่าหน้าสดเราแบบ มันไปได้มันผ่านมันดี
มันแค่พอใช้ได้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะให้ฉันชมตัวเองว่าฉันสวยเหรอ
เราก็ชมสิชมสิสวย้
ชมได ชมได้สวยจริง
ไม่ได้
สวยจริง
สวยจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
พอใช้ได้
เขินเหรอเขิน
มันอายเขาพอใช้ได้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหลักฐานอยู่ที่หน้ามันคือฟ้องว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่ไม่พอพอใช้ได้เธอก็จะอวยฉันอยู่ได้เธอจะให้ฉันพูดอะไร
ไม่ใช่
หน้าสดก็รอด จะถามเคล็ดลับไงว่า
เออ มันยากมาคำถามเนี่ยมันไม่มีคำตอบ
อ้ำไม่ได้นอนดีอ้ำไม่ได้กินดี
เล่นเกมด้วย
อ้ำใช้สายตาหนักมาก
เออ
อืม อ้ำไม่มีอะไรดีเลย นอกจากอ้ำทาครีมแต่เด็ก
จริงๆเราซีเรียสมันเราอยากสตาร์ฟหน้า
จริงๆอยากทุกวันนี้พอเห็นการเปลี่ยนแปลงหน้าแม้แต่นิดเดียวอ่ะเสียใจเหลือเกินไม่อยากออกจากบ้านเลยจริงๆ
ตรงไหนหรอมันตรงขอโทษเออตรงไหนที่รู้สึกแบบว่าเสียใจรู้สึกว่าอืม
มีตรงไหนที่เสียใจ
ก็ทั้งหน้านั่นแหละ
โอ้
มันก็มีค่ะมันมันจะไม่เหมือนเดิม ตาเด็กกับตาที่อายุมากขึ้นมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ยังดีว่าเราก็บอกว่าจะโชคดีที่ไม่เปลี่ยนเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกว่าหมอคะ คือสนิทกับคุณหมอด้วยนะแล้วก็เป็นคลินิกที่เรา
อ่า คุณเคย
ประจำ เราก็จะบอกคุณหมอคะ อะไรก็ได้ขอค่อยๆนะคะมาได้เรื่อยๆแต่ค่อยๆเอาไม่อยากจะแบบคมค่ะ
ถาโถมเหรอ
ไม่อยากจะโคมคามแล้วมันจะทำให้เราเปลี่ยนอ้ำอ้ำมาได้บ่อยๆอ้ำสามารถมาได้เรื่อยๆอ้ำขอแบบค่อยเป็นค่อยไปอ้ำไม่อยากให้มัน ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเร็วอ้ำยังรับไม่ได้การเปลี่ยนเร็ว
โอเคเริ่ม
ถึงก็ยัง
กินอย่างทุเรียนเกี่ยวไหมคะแม่
จะบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กกินทุเรียนแล้วทำให้ผอมสำหรับอ้ำนะคะอ้ำไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงแต่อ้ำอ่ะทำให้ผอมแต่ไม่ได้กินอย่างอื่นไปนะ
อ่า
แต่ทุกวันนี้มันทำให้อ้ำอ้วนเพราะอ้ำกินทั้งเค้กทั้งครัวซองทั้งทุเรียน มันเยอะมากจนอ้ำเอาน้ำหนักลงยากมากเลยอืมเมื่อก่อนภายในสองสามวันอ้ำลงได้แต่ตอนนี้อ้ำกว่าจะลงนะ แค่ดมก็อ้วนแล้วอะ
อืม
แค่ดมก็ท้องอืดแล้ว
แสดงว่าตอนนี้พี่อ้ำเองก็ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นไวเหมือนกัน
ขึ้นไวค่ะ ประสบปัญหา
ไม่ต้อง
หนักหนักอยู่ค่ะ
กระหม่อมชะงกเลย
ช่วงนี้ถามพี่อ้ำหน่อยค่ะพูดถึงการกินได้ข่าวว่าพี่อ้ำเหมือนจะเป็นนักรีวิวแล้ว เพราะว่าไปงานพี่เอไปร้านนุ้งนิกมาตอนนี้คนตามไปถล่มทลายมากเลยค่ะ ผันตัวเป็นนักรีวิว
อ้ำชอบไปตลาดพวกนี้อยู่แล้วทุกคนพอทราบว่าจะเจออ้ำได้ทุกคนแอบถ่ายรูปตามตลาดพวกนี้
อ่า อ่า
อ้ำชอบการกินของพวกนี้มาก
อ่า
แล้วเมื่อวานอ่ะพี่เอให้อ้ำมา เชื่อไหมเต็มคันรถตู้เย็นฝาตู้เย็นอ่ะแช่ไม่หมด
เหมา
เพราะพี่เออ่ะอยากจะให้อ้ำอุดหนุนกับทุกๆร้านด้วยโดยเขาเขาก็จะจ่ายให้เราอย่างเงี้ยแล้วเอาของมาไม่พอต้องเอารถอีกคันไปเอามานะรถของบ้านพี่เอไปส่งอีก เยอะมากเขาอยากอุดหนุนทุกร้านนะคะ
จอยเลยค่ะ
แล้วให้เรากินนะคิดดูดิว่าเราก็บอกว่า เรากินได้ทีละนิดได้ไหมแต่เราก็ต้องกินทุกร้านอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยจอยเลย
ใช่
จริงๆเราคิดจะเปิดร้านในเอแฟร์บ้างไหมครับ
เฮ้ย ตีทำไมเธอรู้อ่ะ
อ่า
อ้าว
อีกสามเดือนอ้ำจะเปิดเหมือนพี่เอนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ฝากมาด้วยนะ
อ่
อ่า
มาหลายๆครั้งได้ไหม
า
อ่า
มาทำข่าวนะ
อ่าอ่าอ่า
มานะโอเค
อ่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่รู้สึกว่าอยาก
ก็อ้ำอ่ะชอบกินอันนี้แล้วอ้ำไปที่อีทวิวอะค่ะชั้นห้าแถวบ้านอ้ำแถวเลียบทางด่วน
อืม
อ้ำก็ไปเดินซื้อตลอดแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรที่เราแบบเลือกร้านค้าได้อะที่มันรวมร้านค้าที่เราชอบอะมันก็ดีมากนะอย่างงานพี่เออะมันเป็นรวมร้านค้าที่ อ้ำไม่เห็นมีเจ้าไหนที่ไม่อร่อย
อ่าอันนี้คือจากสนองนี้เพราะเราชอบกิน
อ้ำชอบเดินซื้ออันเนี้ย
อ่า
ชอบอาหารที่แปลกๆอย่างเงี้ยเพราะบางทีบ้านอ้ำอยู่ไกลแกร็บมันไม่มาส่งอ้ำอ่ะ
มีสะเทือนใจกับต้องทราบไหมเนี่ย
เขาไม่มาส่งอืม
ไปเดินเอง
ส่งอ่ะแต่เขาคิดเพิ่มอ่ะ
อ๋อบวกเพิ่ม
ไม่ใช่แกร็บไม่ดีบ้านอ้ำอ่ะมันเป็นสองประตูประตูเข้าออกอันอันเนี้ยคนนอกเข้าไม่ได้
ระยะทาง
อ่า
ประตูอันเนี้ยแกร็บเข้าได้แต่มันไกลบ้านอ้ำสามกิโลประตูที่ใกล้อ่ะแกร็บเข้าไม่ได้แกร็บเข้าไม่ได้อ้ำโดนชาร์จบางทีก็ โดนด่าด้วย
เอ้า
ไกลไป
<laughs> ใช่อ้ำก็เลยบอกว่าเออฉันไม่สั่งก็กินอาหารแถวบ้านละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเวลาออกมาทีก็ต้องซื้อตุนตุนไว้
ใช่เอา
อย่างสามเดือนที่จะเปิดนี่คือเราจะต้องยังไงบ้าง ให้เชิญชวนให้เชิญชวนว่า
คัดคัดร้านเองไหมคะ
ทำร้านเองหรือจะเปิดเป็นแฟร์เลย
ก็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 คัดร้านเองอยากคัดร้านเองด้วยค่ะอยากได้ที่อร่อยอยากได้ที่มันมาแล้วมีทุกอย่างจริงๆอ่ะ และอ้ำซื้อจริง
อืมการันตีได้ว่าเรารีวิวมาหมด
ๆแต่พี่เอ งานพี่เอเขาทำไปดีมากๆแล้วอ้ำไม่รู้ว่าอ้ำจะทำอะไรไปสู้เขา
อ้าว
มีเพลงแข่งกับพี่เอไหม
เขาปูเฟอร์สีชมพูเราเลย
เขามีเฟอร์มีคน
เราต้องปูสีม่วงรอเขาเลยอ่ะ
เออเกทำ
จริงๆพี่เอมีส่วนอันนี้ด้วยนะคะของอ้ำพี่เอก็เสนอแนะด้วยก็อาจจะชวนเขามาหุ้นด้วยอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเปิดแข่งกันเนี่ยไม่ใช่
ก็อยากจะแข่งกับนางแต่
อ้าว
สู้นางไม่ได้หรอก
เออ
แน่นอนว่าต้องมีเมนูโปรด
ใช่ค่ะต้องมีครัวบ้านเอในนี้แน่นอน
อ่ะให้พี่อ้ำฝากอีกสามเดือนเจอกัน
สามเดือนเลยเหรอเราเราจะไม่เจอกันอีกสามเดือนแล้วใช่ไหมคะ
โอกาสแล้วนะ ไม่เจอไงแต่หมายถึงว่าเราจะต้องฝากไอ้อ้ำแฟร์หรืออ้ำเป็นยังไงอ้ำเฟส
อ้ำฝากอ้ำอ้ำฝากอ้ำฝากพี่ๆน้องๆนะคะทุกคนว่ามาทำข่าวนะเราบังคับเลยนะ
อ่า
ว่าคุณต้องมาทุกครั้งได้ไหม
อ่า
มาช่วยอ้ำเนาะ
อาจารย์
โอเคค่ะ
อ่า